สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ ผู้ติดตามเก่าและใหม่ทุกคนนะคะ คลิปนี้จะมารีวิวชุดให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าจากเชียงรายนะคะ บอกว่ารีวิวให้ดูหน่อยนะคะ ทีนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูเนาะเป็นสีชมพูนุชนะคะ ลูกค้าคือสั่งไปหลายชุดมาก หลายชุดแล้วเนาะ ก็จะมารีวิวให้ตามคำขอนะคะ นี่ค่ะ กางเกง ซิปหน้าตาขอนะคะ มีกระเป๋าสองข้างนะคะ มันจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าต้นลำไยมันใหญ่ สูงเนาะ แสงมันไม่ค่อยพอหรือยังไง มันก็จะมืดนิดนึงเนาะ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างอะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอะรีวิวให้ดูแล้วกัน อันนี้นะคะซิปหน้าตาขอกระเป๋าข้างนะคะ ยางยืดหลัง เดี๋ยวไปส่งวันนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือตัวกางเกงนะคะ สีชมพูนุ่นนะคะ สีนอกโทรศัพท์คือสีจริงคือจะ เข้มนิดนึงนะคะ เข้มกว่าในโทรศัพท์นิดนึงนะคะ อันนี้ค่ะตัวเสื้อนะคะ ก็ แขนสั้น10 นิ้วนะคะผ่าข้างให้4 นิ้วนะคะ อันนี้นะคะ กระดุมหลังเม็ดหนึ่งนะคะ เป็นชุดเนาะ จริง อยากจะอู้เมืองเนาะแต่ว่า โดยส่วนมากลูกค้าจะเป็นคนไทยเนาะ เขาจะพูดไทยกันอะอู้ไทย อู้ไทยเนาะจริงอย่าอู้เมืองนะ แต่อันนี้คือลูกค้าคนเมืองนะเจ้า คนเมือง เชียงรายนะเจ้า โอเค ขอบคุณนะเจ้าที่แบบอุดหนุนแม่ค้าหลายชุดละ อุดหนุนไปเรื่อยๆเนาะ รีวิวให้ดูแล้วนะรีวิวให้ดูแล้ว แล้วก็แหมแบบนึงนะเจ้า อันตัวนี้จะเป็นแบบเข้ารูปนะคะ เข้ารูป10ข้างนะคะ แขนระบาย เข้ารูปเกล็ดลอยนะคะ ตัวนี้เกล็ดลอยนะคะซิปข้างแขนระบายนะคะอันนี้จะเป็นคอปาดนะคะ อันนี้ลูกค้ามีแบบมาให้ดูนะคะ แขนเสื้อก็จะยาวกว่าแบบของลูกค้านิดนึงนะคะ ยาวกว่านิดเดียวนะคะ ยาวกว่าไม่เยอะนะ นี่ค่ะซิปข้าง นี่สองตัวนะคะ แบบเดียวสองตัวนะคะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ใครอยากได้เสื้อแขนสั้นคือ 790 นะคะ แบบไหนก็ได้ 790 นะคะ ถ้าเป็นแขน 3 ส่วนก็ 850 นะคะ ถ้าเป็นแขน 3 ส่วน 850 นะคะ ปักตามออเดอร์ลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นคอวีนะคะ ลูกค้ามีแบบมาให้นะคะ ตีเกล็ดให้ตรงวีนี่นะคะ ตรงคอวีนี่นิดนึง แบบของลูกค้าจะเป็น ลินินเนื้อเสื้อเนาะ มันก็จะมีความอ่อนนุ่มนะคะ ทิ้งตัวนะ ถ้าเย็บแบบนี้ แต่ตัวนี้ คือเนื้อกางเกงนะคะ มันจะหนากว่า เนื้อเสื้อนะคะ แต่ก็สวยนะ หนาแน่นเนาะ ส่วนกางเกง ของลูกค้า ถ้าใครอยากได้กางเกง 890 นะคะ ตัวนี้ ปรับ ขากางเกงให้แล้วนะคะ จาก18 เหลือ 16 นิ้วนะคะ จาก 18 เหลือ 16 นิ้ว ปรับให้แล้ว เดี๋ยวส่งกลับพร้อมเสื้อนะคะ พร้อมเสื้ออีก 3 ตัวนะ นี่ค่ะ นี่คือสี ครีมนะคะ แบบสวย ข้างในจะดูเป็นสีขาวนะ แต่ ขาวนวล เหมือนจะขาวนวลนะสีนี้ เก่ง เดี๋ยวส่งวันนี้นะคะ ยังมีอีกหลายๆออเดอร์นะคะ ที่แบบ เดี๋ยวจะรีบ เย็บตามคิวให้นะคะ ไปทีละคิว ไปทีละคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่างานเยอะเนาะ ช่วงนี้งานเยอะ เคลียร์งานให้ลูกค้า ทีละคนนะคะ เคลียร์ไปทีละคน ใครที่ออเดอร์แล้วก็ รอหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะ งานเยอะนะคะ ก็แบบ จะพยายามเคลียร์ให้ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงเสื้อแขนเลย หรือว่า คอจีน คอเต่า เดี๋ยวทำให้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ รีวิวประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณคนที่แบบ อุดหนุน กางเกงแม่ค้าหรือเสื้อที่เย็บลดราคาไปนะคะ คือขายไปหมดแล้วนะคะ ทุกตัวขายไปหมดแล้วเนาะ ส่วนมากลูกค้าเก่าค่ะ ที่ซื้อจะเป็นลูกค้าเก่านะคะ เพราะออเดอร์นี้ก็คือของลูกค้าเก่านะคะ ที่มารีวิวนี้คือ แบบไม่ใช่ลูกค้าใหม่เนาะ ส่วนมาก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์คือ ลูกค้าที่กลับมาซื้อนะคะ กลับมาซื้อซ้ำเท่านั้นนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน ติดตาม ไม่ซื้อไม่เป็นไรดูคลิปแม่ค้าไปนะคะ นานๆจะออกมาทำคลิปทีนึงนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาอย่างว่าเนาะ คลิปนี้ก็ลูกค้าขอรีวิวให้ดูก็มารีวิวให้ดูแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี